เชื่อว่าถ้าพูดถึงวงการแฟชั่นนะครับไม่มีใครไม่รู้จักหรือไม่เคยเห็นโลโก้ NY แบบนี้อย่างแน่นอน แต่ว่าเคยสงสัยกันไหมครับว่าโลโก้นี้มันมาจากอะไร และทำไมมันถึงถูกขายอยู่ในร้าน เอ็ม แอล บี และ NY กับ เอ็ม แอล บี มันต่างกันยังไงมีความเกี่ยวข้องอะไรกัน คุณเชื่อไหมครับว่ามันมาจากเรื่องของกีฬาเบสบอล และถ้าคุณอยากรู้ว่ามันมีที่ไปที่มายังไง กีฬาเบสบอลเกี่ยวอะไรกับแฟชั่นที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลกขนาดนี้ ประวัติที่ไปที่มาของมันเป็นยังไง ทั้งหมดนี้วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับ แต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆ แล้วก็มุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะครับ ดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดี ถ้าเราสามารถถอดบทเรียนแล้วก็เรียนรู้จากเขาได้ ฉะนั้นวันนี้ก่อนไปฟังนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กด subscribe ติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับและสำหรับเรื่องราวที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนครับนั่นก็คือโลโก้ของแบรนด์ที่เขียนว่า NY ที่หลายคนเนี่ยพอจะเดาออกนะครับว่ามันก็น่าจะมาจากคำว่า New York นี่แหละแล้วก็อีกคำถามหนึ่งครับนั่นก็คือทำไม NY มันถึงถูกขายอยู่ในร้าน เอ็ม แอล บี ก็ต้องเท้าความถึง เอ็ม แอล บี ก่อนนะครับว่า เอ็ม แอล บี เนี่ยมันคือ Major League Baseball ครับซึ่งเป็นกีฬาที่คนอเมริกาเนี่ยสนใจนะครับแล้วก็ชอบดูกันมากๆพอเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับชุดกีฬาของนักเบสบอลนะครับหรือแม้กระทั่งแฟชั่นต่างๆหมวกเสื้อกระเป๋ารองเท้านะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็ถูกออกแบบนะครับให้มันสวยงามมากขึ้นเรื่อยๆพอคนเนี่ยดูเบสบอลมากขึ้นคนก็อยากได้เสื้ออยากได้ชุดอยากได้หมวกอยากได้แว่นตาอะไรต่างๆนานาเนี่ยที่นักกีฬาเขาใส่ครับเพราะว่ามันดูเท่ซะเหลือเกินและเหนือสิ่งอื่นใดนะครับทีมต่างๆที่มันเล่นในเมเจอร์ลีกเนี่ยมันก็มีเยอะใช่ไหมครับไม่ได้มีแค่ทีมเดียวนั่นก็คือที่มาครับว่าทำไมรัฐ เอ็ม แอล บี เนี่ยถึงมีขายหลากหลายรูปแบบหลากหลายโลโก้ครับเพราะ เอ็ม แอล บี เนี่ยคือ Major League Baseball ครับในขณะที่สินค้าต่างๆเนี่ยมันก็คือแฟชั่นที่ถูกออกแบบมาจากชุดกีฬานะครับของนักกีฬาในทีมนั้นๆของเบสบอลนั่นเองโดยถ้าจะพูดถึงสัญลักษณ์ NY เนี่ยนะครับก็ต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับในเวลานั้นเองครับโลโก้ NY เนี่ยถูกออกแบบขึ้นมาไม่ได้เพื่อที่จะเอาไปเป็นตราสัญลักษณ์ของทีมเบสบอลนะครับแต่ว่าเจ้าตัวโลโก้ NY เนี่ยถูกออกแบบขึ้นมาเพราะว่าในเวลานั้นเองครับมันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งนั่นก็คือมีนายตำรวจท่านหนึ่งครับของ NYPD หรือว่า New York Police Department นะครับหรือว่าสำนักงานตำรวจแห่ง New York เนี่ยได้ออกมาทำหน้าที่นะครับปกป้องประชาชนจนตัวเองเนี่ยโดนยิงนะครับบาดเจ็บสาหัสซึ่งนายตำรวจท่านนั้นนะครับก็มีชื่อว่าจอห์นแมคโดเวลครับแล้วก็กลายเป็นฮีโร่ขวัญใจของชาว New York นะครับหลายๆคนเลยในเวลานั้นเองเนี่ยก็เลยจะมีพิธีสดุดีนะครับมอบเหรียญนี้เป็นเหรียญเกียรติยศครับให้กับนายตำรวจท่านนี้ ตอนในเวลานั้นเองเนี่ยก็เลยมีบริษัทที่มีชื่อว่า Tiffany and Co ครับรับหน้าที่ออกแบบเหรียญเกียรติยศในครั้งนี้ ซึ่งเจ้าเหรียญเกียรติยศนี้นะครับก็มีชื่อเรียกว่า The Medal of Valor ครับซึ่งเป็นเหรียญเกียรติยศที่จะมอบให้กับตำรวจจอห์นแมคโดเวลซึ่งก็อย่างที่เห็นกันนะครับว่าโลโก้ N กับตัว Y เนี่ยถูกออกแบบมาโดย Tiffany and Co ครับเอาไปประดับเป็นส่วนหนึ่งในเหรียญนี้ด้วยซ้ำครับไม่ใช่สัญลักษณ์โลโก้ที่เป็นสัญลักษณ์โดดเด่นอะไร แต่ว่าหลังจากนั้น สามสิบ ปีให้หลังครับเจ้าของทีม New York Yankees เนี่ยซึ่งเป็นทีมที่เล่นในเมเจอร์ลีกเบสบอลนะครับเป็นทีมชื่อดังมากๆที่หลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วและถ้าใครมีเพื่อนเป็นคนอเมริกานะครับหรือว่าเคยไปดูเบสบอลกับเขาบ้างเนี่ยก็น่าจะเคยได้ยินชื่อทีม New York Yankees กันอยู่แล้ว ซึ่งตอนนั้นเองครับบิลเดเวอรี่เนี่ยที่เป็นเจ้าของทีม New York Yankees นะครับก็ไปจำได้ครับว่าโลโก้ของสัญลักษณ์ที่ถูกออกแบบมาบนเหรียญกล้าหาญของนายตำรวจจอห์นแมคโดเวลเนี่ยมันดูสะดุดตามันดูสวยดีนะและไหนๆทีมเขาก็ชื่อว่า New York Yankees อยู่แล้วก็น่าจะเอามาปรับประยุกต์ใช้ด้วยกันได้ ซึ่งคุณเจ้าของสโมสรนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นหัวหน้าแผนกตำรวจนะครับใน NY พี ดี นี่แหละซึ่งพอเขาคิดได้อย่างนั้นนะครับเขาก็เลยตัดสินใจว่าจะเอาโลโก้สัญลักษณ์นี้ครับเอามาพิมพ์อยู่บนยูนิฟอร์มของทีม New York Yankees ซึ่งในครั้งแรกเนี่ยมันถูกตีตานะครับอยู่บนแขนเสื้อด้านขวาครับแล้วก็ตีตาอยู่บนหมวกของทีม New York Yankees ครับผู้เล่นทุกคนที่ใส่เสื้อ New York Yankees ขึ้นไปเล่นก็จะได้สวมยูนิฟอร์มชุดนี้มันก็เลยเป็นที่มาที่โลโก้ตัว N กับตัว Y เนี่ยเริ่มแพร่หลายนะครับมีคนเริ่มรู้จักโดยเฉพาะแฟนๆที่เป็นแฟนของทีม New York Yankees นี่แหละแต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญของเจ้าโลโก้ตัวนี้มันอยู่ตรงนี้ครับนั่นก็คืออีกประมาณ ยี่สิบ ปีถัดมานับตั้งแต่โลโก้นี้มันปรากฏสู่สายตาของแฟนๆทีม Yankees ครั้งแรกเนี่ยตอนนั้นเองนะครับสัญลักษณ์นี้นะครับก็ถูกเอาไปผลิตพร้อมกับหมวกสีดำครับแล้วก็ออกไปวางขายเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งครั้งนี้เองครับพอมาถูกวางขายข้างนอกแล้วเนี่ยคนที่ไม่ใช่แฟนเบสบอลหรือคนที่ไม่ใช่เป็นแฟน Yankees เนี่ยก็เริ่มอยากได้ครับเริ่มเอาไปใส่เพราะว่ามันดูสวยดีมันดูเท่ดีนะครับซึ่งผลปรากฏว่ามันมีทั้งดารานักแสดงนักร้องหลายคนนะครับที่เอาไปใส่ครับแล้วก็เอาไปถ่ายรูปเนี่ยลงที่ต่างๆครับไม่ว่าตัวเองจะไปเที่ยวไหนจะออกอัลบั้มใหม่อะไรก็ใส่หมวกอันนี้ครับออกไปด้วยซึ่งในตอนนั้นเองนะครับจากกระแสของดารานักร้องศิลปินหลายๆคนเนี่ยก็เลยทำให้เจ้าโลโก้สัญลักษณ์ตัวนี้ครับมันมีชื่อเสียงตามขึ้นมาครับดังขึ้นกว่าเดิมซะอีกและจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ทำให้เจ้าตัว NY เนี่ยครับมันปรากฏสู่สายตาวงการแฟชั่นที่เป็นคนสนใจแฟชั่นจริงๆเนี่ยก็คือตอนที่ Gucci ครับไป co-brand นะครับกับทีม Yankees ว่าจะเอาตัวโลโก้ NY เนี่ยครับไป X กับ Gucci ครับซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่าโลโก้ NY เนี่ยถูกไปวางอยู่โลโก้แบรนด์หรู luxury อย่าง Gucci นะครับโดยที่มีทั้งคอลเลกชันที่เป็นเสื้อโปโลแล้วก็มีทั้งคอลเลกชันที่เป็นเสื้อแจ็คเก็ตเลยทีเดียวจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้นะครับไม่น่าเชื่อว่าโลโก้ NY หรือว่าตัวโลโก้ของทีม Yankees เนี่ยคุณเนี่ยน่าจะเคยเห็นทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นของแท้หรือว่าของปลอมก็ตามเรื่องนี้มันก็น่าสนใจนะครับว่าจากโลโก้สัญลักษณ์ที่เป็นตราสดุดีของตำรวจท่านหนึ่งกลายมาเป็น iconic ของแฟชั่นที่ทุกคนทั่วโลกเนี่ยเคยเห็นผ่านตาได้ยังไงฟังมาถึงตรงนี้สำหรับคุณคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างครับตัวผมเองนะครับมีอยู่สองข้อคิดด้วยกันที่ผมได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ข้อแรกนะครับสิ่งที่มันมีค่ามากที่สุดอาจจะเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราก็ได้ เหมือนอย่างเช่นที่บิลเดเวอรี่นะครับอดีตหัวหน้าแผนกของกรมตำรวจ New York ที่เคยเห็นเหรียญตราสัญลักษณ์นี้นะครับมานานแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่แค่เขาที่เห็นครับยังมีอีกหลายๆคนนะครับที่ได้มีโอกาสเห็นตราสัญลักษณ์นี้ แต่เขาเองนี่แหละครับที่เป็นคนมองเห็นว่าตัวเนี้ยมันสวยนะ มันน่าจะเอามาทำอะไรต่อ ซึ่งก็ปล่อยให้เวลาล่วงเลยมาถึงกว่า สามสิบ ปีครับกว่าเจ้าโลโก้ตราสัญลักษณ์นี้มันจะถูกเอาออกมาใช้จริงๆครั้งแรก แต่อย่างน้อยๆมันก็สอนให้เรารู้ครับว่าบางทีของที่มีค่าที่สุดอาจจะเป็นของรอบๆตัวเราก็ได้เพียงแค่เราเนี่ยอาจจะไม่ทันสังเกตเห็นมันครับและแน่นอนที่สุดว่าบางทีถ้าเราสังเกตเห็นมันแล้วมันอาจจะเป็นแค่ของธรรมดาเราลองคิดลองจินตนาการตามต่อจากนั้นดูว่ามันเอาไปทำอะไรได้มันเอาไปปรับประยุกต์ใช้กับอะไรแล้วมันจะสวยขึ้นดีขึ้นหรือเป็นโอกาสทางธุรกิจให้คุณได้มากขึ้นครับและข้อคิดข้อที่สองที่ผมได้เรียนรู้จากเรื่องนี้เลยนะครับนั่นก็คือบางทีคุณอาจจะมีของดีมากๆอยู่แล้วแต่มันจะไม่มีวันประสบความสำเร็จได้ไกลเลยครับถ้าคุณเนี่ยไม่เลือกที่จะเอามันออกไปสู่สายตาคนอื่นเหมือนคุณบอกว่าคุณคือคนที่ทำอาหารอร่อยที่สุดในโลกถ้าคุณเนี่ยทำแต่ที่บ้านกินครับคนอื่นอาจจะไม่มีวันได้รู้ว่าคุณทำอาหารอร่อยที่สุดในโลกหรือถ้าคุณบอกว่าคุณออกแบบศิลปะได้ดีที่สุดได้เก่งที่สุดสวยที่สุดในโลกแต่ถ้าคุณไม่เคยเอาออกไปขายเลยสุดท้ายความสามารถนี้ก็จะหมดอายุแล้วก็ตายไปพร้อมกับเราข้อคิดนี้นะครับผมได้มาจากการที่ทีม Yankees เนี่ยใช้โลโก้นี้เป็นระยะเวลานานครับจนกระทั่งวันที่เขาเนี่ยตัดสินใจว่าจะผลิตออกมาขายจริงๆนะครับออกมาสู่ mass ในราคา สิบห้า ดอลลาร์บนหมวกแก๊ปสีดำแต่นั่นทำให้โลโก้สัญลักษณ์นี้มันถูกเอาไปใช้อย่างแพร่หลายนะครับและกลายเป็น iconic ของวงการแฟชั่นทั่วโลกมันก็เกิดมาจากจุดเล็กๆจุดนี้นี่แหละครับและถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้คุณอาจจะอยากฟังอีกเรื่องนึงครับนั่นก็คือประวัติที่ไปที่มาของแฟชั่นที่เข้ามาพลิกวงการเหมือนกับการกดปุ่ม reset ให้กับวงการแฟชั่นเหมือนกันนั่นก็คือแบรนด์ที่มีชื่อว่า Off-White ครับถ้าใครสนใจและยังไม่ได้ฟังนะครับจบคลิปนี้ก็อย่าลืมตามกลับไปฟังกันได้และสำหรับตอนนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็กด subscribe ติดตามกดกระดิ่งช่อง NopPongsatorn กันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับและอย่าลืมนะครับฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปให้เพื่อนๆคุณด้วยเพื่อนๆคุณนี่อาจจะกำลังอยากออกแบรนด์เป็นของตัวเองทำธุรกิจของตัวเองจะได้มีไอเดียแล้วก็แรงบันดาลใจดีๆแบบนี้เอาไปปรับประยุกต์ใช้กันและถ้าใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟังอยากให้มาแชร์เรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังและสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก subscribe ติดตามกันด้วยนะครับตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันและก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ